แค่มีน้องตุ๊กตาพองลมตัวเดียว ร้านเงียบๆก็กลายเป็นร้านไวรัลได้ ไม่ต้องโปรโมทเยอะ ไม่ต้องมีงบยิง ad แค่ตั้งน้องเป่าลมไว้หน้าร้าน ลูกค้าเห็นปุ๊บ ก็หยุดถ่ายรูปทันที เรามีให้เลือกมากกว่า 10,000 แบบ
แดงนะครับ
หมี ไดโนเสาร์ ซานต้า กระต่าย คุมะ เสือยูนิคอร์น น้องหมู สูงสุด 10 เมตร ใหญ่โต สะดุดตาทุกมุมมอง สั่งผลิตตามแบบได้ ฟรี สกรีนชื่อร้าน โลโก้ หรือข้อความ ผลิตเพียง 15-20 วันเท่านั้น อยากให้ร้านน่ารักขึ้น อยากให้คนหยุดแวะหน้าร้าน อยากให้ลูกค้าถ่าย แชร์ ติดตาม ต้องมีตุ๊กตาพองลมสักตัว ทักเลยตอนนี้ 0828742665 จัดส่งทั่วประเทศ มีบริการให้คำแนะนำฟรี แค่มีน้องตุ๊กตาพองลมตัวเดียว ร้านเงียบๆก็กลายเป็นร้านไวรัลได้ ไม่ต้องโปรโมทเยอะ ไม่ต้องมีงบยิง ad